สวยไหมคะวารุตาชอบจัง นี่ค่ะ เต็มถุงแล้วค่ะ โอ้โห วันนี้ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ โบสถ์ที่อยู่ข้างหน้านี้ก็สวยจังเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของชาวคริสต์ที่นี่นะคะ แสงพระอาทิตย์สะท้อน วรุตาอยากชี้ให้ดูว่ามุมโน้นเป็นร้านขายของเอเชียนะคะ ร้านเอเชียเมื่อกี้นะคะเขาก็จะขายทุกอย่างเลยค่ะ ผักชี อาหารทุกอย่างที่เป็นของจากไทยเวียดนามที่ไหนคือของเอเชียมีสามารถหากินได้หมดมะเขือพวงมะเขืออะไรมะคือจะบอกว่าทุกอย่างขิงข่าสตงสตอมีครบหมดเลยค่ะ หาซื้อได้ที่นี่แต่ราคาก็อยากจะบอกว่ามันแพงนะคะ ไม่ได้ของถูกเหมือนกับราคาในบ้านเราค่ะ วรุตาเห็น 9 บาทมุมนี้ ว้าว รีบเก็บเลยค่ะ นี่คือ 9 บาทค่ะ อย่างเมื่อเราขับรถไปนะคะ เราก็จะเห็นสองข้างทางเสมอแล้วเราก็จอดเก็บค่ะ บรรยากาศในประเทศเยอรมันยามเช้าวันนี้ก็ยังคงหนาวอยู่นะคะ ก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวทำตัวให้อุ่นๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ วรุตาถึงห้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาขวดที่ได้ในวันนี้เอาไปคืนด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ แฟนวรุตาเอารถไปจอดมุมนู้น วรุตาก็ต้องไปส่งคนเดียวไปกันค่ะ นี่คือขวดที่เครื่องไม่รับนะคะ เดี๋ยววรุตาจะเอากลับไปบ้านแล้วไปส่งที่ข้างบ้านค่ะ นี่คือเงินที่วรุตาได้วันนี้นั่นคือ2ยูโร46เซนต์ค่ะ ไปซื้อขนมปังให้แฟนนะคะ ขวด บางชนิดบางที่เขาก็ไม่รับนะคะ ฉะนั้นวรุตาต้องเอาไปคืนข้างบ้านค่ะ วรุตาก็ต้องแบกขวดกลับบ้านแต่ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือขนมปังของแฟนนะคะก้อนละ 19 เซนต์ค่ะ ส่วนวรุตาขอซื้อนี้ค่ะ เป็น Karotten Kusten อันนี้แบบนี้ค่ะ 1 อัน 49 เซนต์ค่ะ ได้ของแล้วค่ะ ของแฟน 2 ของวารุตา 1 เดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันที่แคชเชียร์กันเลยค่ะ นี่ค่ะขนมปัง ไปกันค่ะ ตอนนี้วารุตามีเงินกลับมาอยู่ในกำมือของตัวเอง 1 ยูโร 58 เซนต์ 1 ยูโร 58 เซนต์วารุตาก็ตีไปว่า 50 บาท 50 บาทได้ 50 บาทกลับบ้านค่ะ ขนมปังก็ได้กินแถมขวดยังเหลือไว้ไปส่งที่ร้านอื่นอีกโหสุดยอดมากๆเลยค่ะ ไปกันค่ะ มาแล้วค่ะชายหนุ่ม จอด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  แฟนบอกว่าไปอีกห้างหนึ่งนะเธอ บอกโอเค ได้เลย จัดไปค่ะ โน้นค่ะ มุมข้างหน้ารถรางกำลังวิ่งพร้อมกับบรรยากาศที่มีแสง พระอาทิตย์กำลังส่องให้ความอบอุ่นกับพวกเราค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวค่ะ ร้านนี้ค่ะเผื่อเราโชคดี นี่ค่ะเครื่อง มาใส่กันเลยค่ะว่าจะรอดไม่รอด เอาไปแล้วค่ะไปแล้ววันนี้ก็ไปด้วยดีใจจัง แบบนี้ก็ใส่รัวๆเลยค่ะ วรุตาได้มา1ยูโร19เซนต์ค่ะ นี่ค่ะเงินที่ได้เพิ่มมาดีใจจังไปรีบไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ เงินได้มาแล้วค่ะ1ยูโร19เซนต์อยู่ในมือของวารุตาเรียบร้อยแล้วค่ะ40 บาทค่ะวารุตาได้มาอีกแล้ว40 บาท ไปกันต่อเลยค่ะ คราวนี้ถึงคราวกลับบ้านไปนั่งทานอาหารเช้าด้วยกันค่ะไปกันเลย แดดส่องหน้าวารุตาค่ะ มีบางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมขับรถไปเก็บขวดแล้วมันจะคุ้มกันไหม คือ วารุตาไปซื้อของที่ตลาดนัดค่ะแล้วก็ช่วงระหว่างทางแฟนเขาก็ไปเก็บขวดรอวารุตาแล้วก็พร้อมทั้งระหว่างทางถ้าเราเห็นขวดตรงไหนหรือกระป๋องวางตรงไหนเราก็หยุดเก็บแล้วเราก็นำเงินที่จากการเก็บขวดนี้นะคะเราก็นำมาซื้อขนมปังก้อนของเราค่ะเพื่อที่จะทำให้เราได้มีรายได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายไปด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นการทำ อะไรทีเดียวที่ได้สองอย่างด้วยกันค่ะ วารุตาทานข้าวทานอาหารเช้ากับแฟนเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้วารุตาได้อะไรมาจากตลาดนัดบ้าง ส่วนใหญ่แล้ววันนี้จะเป็นผักแล้วก็ผลไม้ค่ะอันดับแรกวารุตาอยากให้ดูอากาศเริ่มมีแดดแบบนี้ต้องมีสิ่งนี้ค่ะนั่นก็คือ แตงโม ลูกเนื้อแดงๆ เขาขายทั้งลูกนะคะลูกละ4ยูโรก็ตีว่าประมาณ100กว่าบาทค่ะ วารุตาก็เลยซื้อมาดูนี่นะคะลูกใหญ่มากถ้าชั่งแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก4กิโลกว่าเกือบ5กิโลทีเดียวเลยค่ะบังหน้าวารุตามิดเลยค่ะ นี่ มิดเลยค่ะลูกนี้ เมื่อมีแตงโมแล้ววรุตาก็ไปเจอเมลอน เนื้อข้างในสีแดง วรุตาไปเจอร้านหนึ่งนะคะ ลูกนะ1ยูโร36บาท ลูกละ36บาท เมลอน เนื้อข้างในก็เป็นสีเหลืองเข้มๆวรุตาก็เลยจัดมา2ลูกเลยค่ะ เดินไปอีกร้านหนึ่งเจอลูกละ80เซนต์ดูนี่นะคะ80เซนต์1ยูโร ไม่ต่างกันเลยค่ะวรุตาก็เลยซื้อมา2ลูกเขาก็เลยคิดให้วรุตา2ลูก1ยูโร50แขนใจ50เซนหายจ้อยเท่ากับกระป๋อง เรดบูล2กระป๋องทีเดียวเลยนะคะที่วรุตาเสียเงินไปแต่ไม่เป็นไรค่ะยังไงเราก็ ยังได้ยังคุ้มอยู่ดีนะคะถ้าไปซื้อในห้างนี่ไม่ได้เลยนะคะลูกหนึ่งก็เกือบประมาณ2ยูโรแล้วค่ะ มาดูต่อเลย วันนี้วรุตาไปเจอร้านแบบ เห็นร้านแรกก็ซื้อเลยไปเจออีกร้านถูกกว่าก็ซื้ออีก เมลอนก็เป็นแบบนี้พอมาเจอต้นหอมก็เป็นแบบเดียวกันค่ะต้นหอมเขาขายกำละ50เซนต์วรุตาความที่เป็นคนชอบต้นหอมก็เลยซื้อมา2กำนี่คือ1ยูโร เดินไปเดินมาไปเจออีกร้านหนึ่งค่ะ เจ็บใจเหมือนเดิม ขาย3กำ1ยูโร จัดไหมคะ จัดมาค่ะ1ยูโร1ยูโร2กำ1 3กำ1ก็เลยจัดมาซะเลยค่ะเพราะว่าวรุตาจะเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่มีกลิ่นฉุนๆไม่ว่าจะเป็นขิง ข่า หัวหอมต้นหอมหรือว่าจะเป็นกระเทียมจะเป็นคนชอบแบบนั้นมากๆเลยค่ะก็เลยจัดเต็มนี่เลยค่ะ ดอกกระหล่ำวรุตาก็ตามหามา สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้นะคะสัปดาห์นี้ได้มาค่ะ ดอกละ1ยูโรก็คือทั้งหัวนี้นะคะ36บาท ดูนี่นะคะนี่หน้าวรุตานี่กระหล่ำ นี่ดอกกระหล่ำนี่หน้าวรุตาดอกกระหล่ำนี่ค่ะใหญ่มากก็เลยซื้อมาค่ะแล้วก็ดอกกระหล่ำนี้นะคะ เป็นอาหารที่ตับชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งวันนี้วรุตาก็ได้ของถูกใจมากๆวรุตาได้ไข่มาค่ะนี่ไข่ นี่นะไข่ข้างในนี้นะคะ 10 ฟอง 10 ฟองนี้นะคะ ราคา 36 บาท แสดงว่า 1 ฟองราคาอยู่ที่ 3 บาท 60 สตางค์ วรุตาก็เลยจัดมา 2 แพ็คค่ะ ตอนนี้เหลือแพ็คเดียวเพราะว่าจัดของไปให้แม่ย่าด้วยค่ะ ให้แม่ย่าไปแล้ว 1 แพ็คค่ะ วรุตาอยากกินตัวนี้มากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแป้งเมื่อสัปดาห์ก่อน แพ็คละ 1 ยูโร วันนี้เหลือ 2 แพ็ค 1 ยูโร ก็เลยจัดมาเป็นแบบเบคอนให้แฟน 1 แพ็ค แล้วก็ 2 วารุตาที่เป็นแบบบาซิลิคุมอีก 1 แพ็คค่ะ ก็ได้ 2 แพ็ค 1 ยูโรค่ะ อันนี้ถั่วแบนวรุตาไม่ค่อยเห็นที่บ้านเรานะคะ เขาขายกิโลละ 1 ยูโร วรุตาก็เลยจัดค่ะ จะเอามาผัดใส่ไข่หรือไม่ก็ลวกจิ้มกับน้ำพริกอร่อยมากๆ ใครที่ยังไม่เคยทานลองดูนะคะ หลังจากนั้นวรุตาก็ซื้อแตงกวามาอีกค่ะ อากาศแบบนี้ของอะไรที่เป็นน้ำๆของอะไรที่มันทำให้ร่างกายของเรารู้สึกสดชื่นก็จัดค่ะ วรุตาก็เลยซื้อแตงกวามา 1 กิโล ก็แบ่งไปให้แม่ย่าแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ก็เลยเหลืออยู่เท่านี้ ส่วนตัวนี้ โยเกิร์ตในนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 8 อันด้วยกันนะคะ 8 อันทั้งหมดนี้จะราคาที่ 1 ยูโร ยกไปเลยค่ะ ทั้งถุง 1 ยูโรค่ะ วรุตาก็เลยจัดค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นของชอบของแฟนเหมือนกัน เป็น ครีม เป็นชีสนะคะ ที่เขาผสมเครื่องเทศในสไตล์ของชาวไบเยิร์น ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมนีนะคะ เขาขาย 3 อัน 1 ยูโร นี่ค่ะ วรุตาก็เลยจัดมาค่ะ 3 อัน 1 ยูโร ส่วนตัวนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นไหม เป็นชีสนี่นะคะ แล้วก็เคลือบไปด้วยเม็ดอัลมอนด์ ข้างในสอดไส้ไปด้วยสับปะรด ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ เป็นชีสเหมือนกับตัวเมื่อกี้ แต่เคลือบด้วยพริกค่ะ เดี๋ยวรุตาจะเปิดให้ดู นะคะ เปิดแล้วก็ต้องให้รีบให้แฟนรับประทาน นี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีสันเขาสวยงามมากๆเลยนะคะ 2 อันนี้1ยูโร50 1ยูโร50ก็ตีไปว่าประมาณ50กว่าบาท ก็อันละ20กว่าบาทนะคะ ก็ซื้อมาให้แฟน2อันค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวบอมเบลที่เป็นชีสแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นชีสที่อร่อยมาก แฟนก็ชอบ แม่ย่าก็ชอบ แฟนเขาก็เลยจัดไปให้แม่ย่าไป1อันแล้วค่ะ วรุตาซื้อมา2อันค่ะ ส่วนตัวนี้หุยวรุตาตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เป็นชีสที่เขาหั่นมาเป็นแผ่นๆแล้วนะคะ แสงสะท้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ วรุตาจัดมา3แพ็ค แล้วก็แพ็คพิเศษนี่ก็คืออะไรรู้ไหมคะ ใบชีสตัวนี้ผสมใบตำแยฝรั่งค่ะ ก็เรียก Brennnessel ค่ะ วรุตาอยากรู้ว่าเมื่อเขาใส่ในชีสแล้วมันจะมีรสชาติแบบไหน มันจะเป็นยังไง ก็เลยซื้อมาให้แฟนชิม เมื่อกี้บอกเขาว่านี่เธอผสมใบตำแยด้วยนะ เขาบอก เหมือนจะรับรู้ว่าต้องลอง ต้องลองค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ผสมใบตำแยฝรั่ง อันนี้ก็เป็นใส่พริกนะคะ ใส่พริกแดง แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นชีสธรรมดานะคะ 3 อันนี้นะคะ ราคาที่1ยูโร50วรุตาก็เลยจัดมาเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ ก็เป็น เบคอนสำหรับอาหารเช้าของแฟนนะคะ ตัวนี้อยู่ที่2อัน1ยูโร 2อัน1ยูโรค่ะ วรุตาก็เลยซื้อมา2แบบเลย 2สไตล์ 2แบบ อันนี้ก็เป็นเนื้อสัตว์ปีก สัตว์ปีกก็จะเป็นพวกเนื้อไก่ เนื้อไก่งวง เนื้อ เป็ดหรืออะไรประมาณนี้นะคะ สัตว์ที่มีปีกนะคะ เขาเรียกที่นี่ว่า Geflügel แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบคอนอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน อันนี้นะคะ1ยูโร อันนี้ก็1ยูโร 2ยูโรค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่แฟนเห็นแล้วก็บอกว่า วันหยุดนี้จัดเลยนะเธอว่างั้น นี่เป็นชีสค่ะ เป็นชีสที่เขาใส่สำหรับใส่กับมันฝรั่ง แต่เราต้องมีอุปกรณ์ที่วรุตาเคยนำเสนอไปแล้วนะคะเขาเรียกว่า raclette ค่ะ เราก็ชีสตัวนี้ไปโปะใส่กับตัวที่เป็นตัวถาดรอง หลังจากนั้นเราก็เอามานั่งกิน เป็นอาหารที่ ชาวตะวันตกชอบมากในช่วงฤดูหนาวมากๆเลยค่ะ วรุตาก็เลยจัดมา 2 แพ็ค แพ็คละ 1 ยูโร 50 ก็ประมาณแพ็คละ 50 กว่าบาทค่ะ เอาไว้ทำกันค่ะ ส่วนสุดท้ายของวรุตาวันนี้ หน้าร้อนวรุตาจะมีปัญหามากๆ นั่นก็คือเห็นเสื้อผ้าไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยจัดมา 1 ตัว ตัวนี้นะคะ ราคา 1 ยูโรค่ะ ก็ตีว่า 36 บาท เดี๋ยววรุตาให้ดูนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ วรุตาจะเอาไว้ใส่สำหรับ ใส่กับกางเกงยีน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวรุตาใส่ได้ไหมตัวนี้ 1 ยูโรไปกันเลยค่ะ วรุตามาลองใส่แล้วนะคะ ก็เขาจะเป็นเนื้อผ้าที่จะเป็นแบบเนื้อผ้าแบบเสื้อยืดแบบนี้ เริ่มแรกคิดว่ามันน่าจะโป๊นิดหนึ่ง แต่พอลองใส่แล้วก็โอเคอ่ะ ไม่โป๊แล้วก็ใส่แบบไม่อึดอัดเหมาะมากเลยค่ะสำหรับหน้าร้อนแล้วก็เมื่อวรุตามาใส่กับกางเกงยีนแบบสไตล์สบายสบายรู้สึกสบายมากเลยค่ะตัวนี้ 36 บาท 1 ยูโร ลายดอกไม้สีสวยต้อนรับในช่วงฤดูอากาศแบบนี้ช่างเข้ากันเข้ากันค่ะ ดอกกุหลาบ สีชมพู น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวรุตาให้ดูเต็มตัวนะคะว่ามันเป็นแบบไหนมาดูกันค่ะ ใส่ได้ไหมคะ หมุนซ้ายหมุนขวา ก็ เนื้อผ้าเขานิ่มมาก วรุตาชอบจังเลยค่ะ รู้สึกใส่แบบ รู้สึกตัวเองแบบ ใส่แล้วรู้สึกสบาย ใส่แล้วแบบมันเหมือนกับเขาไม่ เขาเรียกว่าไม่ฟิตกับตัวของวรุตามากจนเกินไป แล้วก็ เขา แบบมันเป็นเนื้อผ้านิ่ม แล้วมันมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความรู้สึกแบบใส่แล้วสบาย 36 บาทก็ถือว่าโอเคนะคะ ตัวนี้ วรุตาชอบค่ะ นี่ ยืนตรงแบบทหาร ก็ สำหรับตัวนี้ก็โอเคนะคะ วรุตา ชอบรู้สึก สบายดี ใส่แล้วรู้สึกแบบมัน รู้สึกดีไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามันรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แต่ตอนก้มก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโป๊ค่ะ สำหรับทุกๆครั้งของการซื้อของนะคะ วรุตาก็พยายามจะบอกกับทุกๆท่านว่า จะคิดจะทำอะไร คำนึงเงินในกระเป๋าของเราเป็นหลักนะคะ ถ้า เราซื้อแล้ว แล้วมันสร้างความสุขใจให้กับเรา แล้วมันก็ไม่ได้เสียหาย เรายังมีเงินเหลือใช้อยู่ ก็ทำไปเถอะค่ะ เพราะว่าชีวิตคนเราเกิดมาทั้งทีก็ต้องมีความสุขและหาความสุขใส่ตัวเองบ้าง ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นเราจะมีเยอะอยู่แล้วก็ตาม อย่างเช่นวารุตา ชอบเสื้อผ้า มีเยอะอยู่แล้ว แต่ก็ยังอดใจที่จะซื้อไม่ได้ แล้วก็ปัญหานี้นะคะ ก็เป็นปัญหาที่วรุตากับแฟนเราก็เคยทะเลาะกัน เดี๋ยววรุตาจะมาเล่าในทีหลังว่า เราทะเลาะกันแบบไหน แล้วเรื่องมันจบลงแบบไหน มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน สามีภรรยาก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วเราก็ต้องยอมรับในความเป็นตัวตนของคนคนนั้นด้วยว่า สิ่งนี้เมื่อเขาทำแล้วเขามีความสุข และมันไม่เดือดร้อนอะไร เราจะยอมรับกับเขาได้ไหม นั่นคือสิ่งที่เดี๋ยววรุตาจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ซื้อเสื้อตัวนี้ราคา 1 ยูโร ต้อนรับในช่วงฤดูร้อนในประเทศเยอรมันเป็นวันสบายๆ เมื่อเราใส่แล้วเรารู้สึกเรามีความสุข เรายิ้มได้ เราภูมิใจ เรารู้สึกวรุตารู้สึกว่ามันคุ้มมาก แล้ววรุตาก็ซื้อของมือสอง เพราะว่า วรุตาต้องดูเงินในกระเป๋าของตัวเองด้วย เราจะทำอะไรต้องดูเงินในกระเป๋า ถ้าเงินกระเป๋าของเรามีน้อยก็ต้องใช้ให้มันน้อย แต่เราอยากได้สิ่งนั้นจะทำอย่างไรให้เราซื้อได้ในราคาที่ถูก และก็เราก็สามารถ ได้มาได้แล้วก็เราก็ได้ใส่ด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ เรื่องเงินเป็นเรื่องที่เราต้องจัดการกันจริงๆ ถ้าเราไม่จัดการหรือเราไม่รู้สถานะตัวของเราเองก็จะทำให้เราลำบากในวันข้างหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับวารุตาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวยไหมคะ วารุตาชอบจัง ชอบจังเลยค่ะ เดี๋ยวไว้ใส่หน้าร้อนนี้ ดีใจจังค่ะ